แค่มันบรรเทาไม่ให้มัน
จะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ
หนักเสียหายหนักกว่าเดิม แต่ว่าถ้าคนที่เขาเสียหายหนักมันจะประมาณว่า
จะได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล
แต่ตอนนี้ปกติเลยเหรอ
ค่ะปก้ติทุกอย่างตอนที่หนูมาที่หนูปวด
ว
แต่ตอนนี้ก็เบา
เก็บของแล้วนะครับตอนนี้รถก็สแตนบายอยู่ที่หน้าร้านนะครับ เก็บของขึ้นรถแล้วนะครับ
แต่ว่าของหมอไม่ได้ แฟนก็ดีขึ้น
เก็บของขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องมาหาหมออีกเพราะว่าเส้นมันยัง ออกแบบว่าไม่หมด 100% ที่ว่าต้องมา
แต่มันก็ดีก็ถ้ามันดีกว่าเดิมก็ดีเนาะ
ค่ะมันดีขึ้นแต่ว่ามัน
มันใช้ชีวิตลำบาก
ใช่
ใช่ ไปไหนมาไหนก็ลำบาก
แต่ว่าหมอบอกว่าวันนี้หมอบอกว่าไปเข้าหาหมอแกบอกว่าเส้นมันไม่ได้ออก
นี่ครับ
100%
มากับแฟนครับ
คือมันออกอยู่แหละมันยังเหลืออยู่นิดนึงประมาณ 10-20% แต่ว่าเดี๋ยวค่อยๆแวะเข้ามาอีกเพราะว่าหนูไม่มีเวลา
ก็จะกลับ คอนบุรีก่อนนะครับ ไปคอนบุรีก่อนนะครับ
ไปทำงาน
เวลาที่เราไปทำงานเราต้อง ระมัดระวัง แกก็บอก
หายแล้วหายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็หายมาทีหลังเดี๋ยวก็หาย คนอื่นก็หายไปเยอะ
ต้องกลับมาเยี่ยมมา
ค่ะ
ไม่มาเลยมาทำไมหายแล้ว
เออ
มา
หายแล้วก็ไม่อยากมาแล้วเนี่ย
หายแล้วหายแล้ว
กลับแล้วนะคะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ค่ะ
โชคดีโชคดีโชคดี
พี่กลับแล้วเด้อ กลับแล้วนะคะ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
หายไวๆเด้อ
โล่งหมดเลย
ในโรงพยาบาล
ที่นี้เขาก็ไอเฉยนะไอเฉยก็เป็น
ได้เวลากลับครับ ขอให้ปลอดภัยทั้งคู่ครับ ก็มีโอกาสก็ ค่อยมาเจอกันใหม่ครับ ก็
ไปหาหมอก็บอก
ได้ยินว่านู่นนะครับสงกรานต์นะครับสงกรานต์จะกลับมาอีกครั้งนะครับ
ใช่ฉีดยามันก็เหมือนยาแก้ปวด
หายแต่มัน
สงกรานต์จะกลับมาอีกครั้งครับผม
แป๊บเดียว
หมดฤทธิ์แล้ว
มันเหมือนหมดฤทธิ์ยาก็เหมือนเดิม
มาจากชลบุรีนะครับ
ไปหาหมอแล้วก็บอกว่าปวดสะโพกร้าวลงขา
สองท่านเมื่อกี้นะครับ
ขึ้นเตียงฉีดยาอย่างเดียว
มาจากชลบุรีนะครับ แต่บ้านเกิดอยู่ที่อำเภอพิมายแต่ว่าจะไปคอนบุรีก่อนนะครับ
โอ้ผ่าผมเห็นแล้ว มันไม่เหมือนคนปกติ
ไปคอนบุรีก่อนไปหาพี่สาวที่นั่นแล้วก็แม่นะครับ
ใช่ใช่ถ้าเป็นมากกว่านี้
มันก็มี
เป็น
ผมไปก่อนนะพรุ่งนี้มาใหม่
บรรยากาศหลังจากที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวครับ
สวัสดีครับ เอาพรุ่งนี้มาใหม่โอ้ 200โล
พรุ่งนี้มาใหม่
โอ้200 โล
200 กว่าโลไม่2 ชั่วโมงครับ
ค่านี้ค่าเราหรือค่า
ไม่ใช่ค่าที่นี่ครับ มัน2 ชั่วโมงผมว่ามันไม่นานก็เลยมันจะขับรถได้อยู่ไม่อยากลองเท่าไหร่
นี่ก็เป็นผู้ป่วยที่ไปกลับนะครับ ผู้ป่วยที่ไปกลับได้นะครับ
กลัวมันจะไอเคลื่อนเรากลัว
เป็นสะบัดนะครับ
จากขอนแก่นครับ
อยู่ขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นอาการไม่หนักเท่าไหร่
ตอนเดินทางเนี่ยมันจะสะเทือน ถ้าอยู่เราจะไม่
ผมขับมาตั้ง4-5 ชั่วโมง ผมมาสมุทรปราการเนี่ย
ลงตามหลัง
ผม
เขาเพิ่งกลับไปที่สมุทรปราการสองคน
นี่แหละดูตามยูทูบดูตาม
ไม่ผมเคยมา
ครั้งที่สองใช่ไหมครับนี่ ว่าคุ้นๆอยู่
ก็ผมเคยคุย ผมเคยมาตอนนั้นมานอนอยู่3 คืน
ใช่
4 คืน
ครับผม
แล้วก็กลับไป
แล้วหายยัง
มันก็ดีขึ้น แต่ผมก็ยังว่ายังไม่100%ผมก็จะกลับมาอีก
กลับมาใหม่ เพราะว่าเดินเข้ามา เอ๊ะพี่คนนี้ เหมือนเคยมานะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้เจ็บไม่ปวด
มันไม่ มันเนี่ยนะไม่ปวดไม่เจ็บแต่มันได้มันตึง แต่เวลา
ตอนยืนตอนเดิน
ตอนเดินมันจะตึงตรงเนี้ยสองข้าง
เป็นผู้ป่วยเก่านะครับ ที่กลับมาใหม่นะครับ
แล้วก็ตรง
กลับมาเช็คอาการนะครับ
ตอน
อยู่สมุทรปราการนะครับผม
ยืนก็ยืนไม่ตรง
กลับมาเช็คอาการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ไปไหนมาไหนผมไปได้หมด
แต่มันไม่เต็มร้อย
เมื่อก่อน
ก็ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้ง
โอ้ยขับรถไม่ได้เดือนนึงอ่ะ
ขับรถไม่ได้เดือนหนึ่ง
เดือนนึงเลย
<laughs>
ร้องอ่ะ ปวดร้อง
มองไปด้านนอกก็
ผมไม่ได้ทำอะไรนะแม่เที่ยวหยิบของ
ผู้ป่วย
หยิบ
ที่จะไป ชลบุรีก็กำลังล่ำลากันนะครับ กับพี่ปูนะครับ
ปวด อยู่ไม่ได้ ปวดอยู่ไม่ได้
สงกรานต์ครับ รถออกแล้วนะครับไปแล้วครับ
ไปเพราะว่าเราไม่เป็นอะไร
ไปเดินทางปลอดภัยทั้งคู่ครับผม สงกรานต์เจอกันใหม่ว่างั้นนะครับ
เอาไปดีๆไม่เป็นอะไร
คนที่หายแล้วก็ดีใจด้วยครับ คนที่ยังอยู่ก็สู้ๆกันต่อไปครับผม สู้ๆกันต่อไปนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ตอนเที่ยงๆครับ กินข้าวเสร็จ <laughs> กินข้าวเสร็จนะครับ ก็มานั่งคุยกันสักหน่อยครับ อีกสักพักก็คงจะเป็นการยืดเส้น เล่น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 
ให้เอารถเนี้ย
นะ
ให้เอารถหรอ
โอ้ยเนาะ
แสดงว่าถ้าเรา
เดี๋ยวให้งามกว่านี้กัน <laughs> ให้งามกว่านี้กัน
หมดแล้วมือไม้แล้วอันนี้มือไม้ใครเขาก็ไม่มือไม้
โอ้ย
ร้อนอย่างเดียว
มือไม้มันมือไปมันตรง
เขาฟัง
<laughs>
ผมประคบร้อนอยู่โรงพยาบ บาลเนี่ยเขาเอาร้อน
ร้อนโรงพยาบาลร้อน
นั่นแหละ มันจะได้กล้าม
อยู่ข้างนอกก็มีนะครับผู้ป่วย รอคิวช่วงบ่ายนะครับ รอคิวช่วงบ่าย
นี่อยู่บ้านผมยัง
นี่ คุณพี่ท่านนี้ก็จะได้เข้าช่วงบ่ายนะครับ จะได้เข้าช่วงบ่ายเหมือนกันนะครับ ที่มาใหม่นะครับมาจาก
อืดขึ้นน้ำแข็งนะ
จังหวัดสมุทรปราการครับผม
ดึงเส้นมาให้มันฟูให้มันจม
นี่นะครับ การนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศ
ฮ้อนเลยลูก
บรรยากาศแบบนี้เลยห้องพัก แบบนี้เลยนะครับ
นั่งนอนทับน้ำฮ้อน
ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะครับ
แก้ว
ถ้าสนใจนะครับผม
หรือเราดูใน
กำลังมองหาที่รักษาโรคกระดูกทับเส้นอยู่นะครับ
ต่าง ก็มานวดเราไม่ต้องไปทาไม่ต้องอะไร
ผมขอแนะนำที่นี่เลยนะครับ
มันก็ร้อน
เป็นการรักษาที่ไม่มีการผ่าตัดไม่มีการครอบแก้วไม่มีการฝังเข็ม ไม่มีเอาไม้มาตอกมาตีกันไม่มีเอาผ้ามาดึงรั้งกันไม่มีการดึงกระดูกนะครับ
พบไปมันยัง
เป็นการสะกิดเส้นด้วยมือของคุณหมอล้วนๆเป็นการขยับกระดูกด้วยมือล้วนๆครับ
แล้วโต้น้ำฮ้อนลวกไก่ฮ้อนเนาะ
การขยับกระดูก สะกิดเส้นด้วยมือของคุณหมอเอง เป็นวิชาที่ท่านร่ำเรียนมา
ขยายตัว
จากรุ่นสู่รุ่นนะครับไม่ใช่เรียนมา4 ปีได้ใบ ปริญญามาใบหนึ่งมารักษาคนไม่ใช่นะครับ ท่านเรียนมา ตลอดชีวิตของท่านครับตั้งแต่เด็กตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะครับการเรียนไม่มีที่สิ้นสุด ยิ่งเรียนยิ่งแข็งนะครับ วิชายิ่งแข็งนะครับ แข็งไม่แข็งก็10 ปีนะครับ ตรงนี้นะครับ10 ปีแล้วนะครับ ที่มีผู้ป่วยเข้ามาเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวรอก่อน
ที่มีผู้ป่วยเข้ามาเรื่อยๆ
รอเพื่อนก่อนนี่จะว่าห้าวแค่หนึ่ง
ยาวคนกินข้าวอยู่
ห้าวแค่จะมันเข้าที่มันนั่นแล้วจะบอกให้ห้าวไม่ห้าว
10 ปีแล้วนะครับ สำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับ
ไอ้ที่ว่าน้ำ
ผมมาอยู่นี่ก็3 ปีครับ
ที่เอาไป
เห็นคนหายไม่รู้ว่า จนผมจำไม่ได้แต่ว่าผู้ป่วยจำผมได้ครับ ที่เขาแวะเวียนมาเช็คอาการนะครับ เขาจำผมได้แต่ว่าผมจำไม่ได้ คิดดูครับ บางคนก็ ติดตามนะครับติดตามผม มาเห็น YouTube ก็มาทักนะครับ
นี่ใส่กระติกเลย
ก็มาทักผมก็ดีใจนะครับที่มีผู้ติดตามแล้วก็ เข้ามารักษาตัวแล้วก็เดินมาผม ว่าก็ติดตาม YouTube อยู่ทุกวันเลยงั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามตลอดแล้วก็เข้า บางท่านนะครับก็ทักมาให้กำลังใจทุกวันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
หนาวบ่
ครับสำหรับท่านไหนที่เป็นกระดูกทับเส้น นะครับ
โคจอยบ่มัก
สามารถโทรเข้ามานะครับ 0803336761 นะครับ โทรมานะครับ
คืนที่นี่เมื่อวานฝนตก
จะได้ปรึกษาอาการกับหมอนวดนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงเจ็บปวดจุดไหนตามร่างกายนะครับ ว่า
เมื่อวานนี้ก็หนาว
เป็นอาการที่สามารถรักษาได้ไหมนะครับ โทรกันเข้ามาครับผม 0803336761 นะครับ ก็จะได้ปรึกษาอาการกันนะครับ ถ้าเป็นอาการที่สามารถรักษาได้ก็จะได้เดินทางเข้ามาแน่นอน เหมือนทุกท่านที่เดินทางเข้ามาที่นี่นะครับ
มาทีหลัง
ถ้าคุณหมอได้รับเคสแล้วก็ไม่มีผิดหวังครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปด้วยเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม